สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำสังขยาฟักทองญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ ก็จะมีฟักทองญี่ปุ่น ใบเตย กะทิ น้ำตาลมะพร้าว ไข่เป็ด ไข่ไก่ เกลือ ไปลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำฟักทองมาเจาะ เจาะ แล้วก็ ควานไส้ออกให้หมดค่ะ ควานไส้ออกแบบนี้ค่ะ เอาออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเอาออกจนเกลี้ยงแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะ จากนั้นนำไปล้างทำความสะอาดค่ะ ค่ะ เช็ดทำความสะอาด ให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ วางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำสังขยากันค่ะ ไข่เป็ดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลค่ะ ใบเตยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะขยำ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ใส่ใบเตยดับกลิ่นคาวของไข่นะคะ ค่ะ จากนั้นเป็นเกลือค่ะ กะทิค่ะ ค่ะ หลังจากทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนำไปกรองค่ะ เราจะกรองสักสองรอบนะคะ เนื้อขนมจะได้เนียนๆนะคะ ค่ะ เราจะกรองสองรอบนะคะ เอาใบเตยออกค่ะ จากนั้นเราจะวางพักเอาไว้สักห้านาทีนะคะ ให้ฟองเขาขึ้นมาเยอะๆนะ เราจะช้อนฟองออกให้หมดค่ะ จากนั้นให้เรานำฟักทองมานึ่งสักห้านาทีนะคะ เวลาเราเทสังขยาลงไปแล้วสังขยาก็จะได้ติดตัวฟักทองดีนะ จะได้ไม่แยกชั้นนะคะ ค่ะ ห้านาทีค่ะ เราจะนึ่งห้านาทีไฟแรงนะคะ ห้านาทีค่ะ จากนั้นให้เราช้อนฟองออกให้หมดค่ะ สังขยาจะได้เนียนๆนะคะ ช้อนออกให้หมดเลยค่ะ จากที่ตักฟองออกแล้วนะคะ จากนั้นนำไปเทใส่ฟักทองเลยครบห้านาทีแล้วนะคะ จากนั้นก็เทสังขยาลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเต็มนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องให้ล้นนะ เอาเต็มประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมานึ่งไฟอ่อน หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ พอครบสิบห้านาทีเราจะมาเปิดครั้งหนึ่งนะ แล้วก็จะเอ่อช่วงที่เปิดอ่ะ เปิดหนึ่งนาทีนะคะ ค่ะ เราก็จะนึ่งไปสิบห้านาทีเปิดครั้งหนึ่งค่ะ พอครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเปิดฝาหนึ่งนาทีค่ะ แล้วก็เช็ดฝาให้แห้งนะคะ เช็ดฝาให้แห้งค่ะ เราก็จะเปิดแบบนี้หนึ่งนาทีนะคะ พอครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ฝาเราก็เช็ดแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเราก็จะมาปิดฝาค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะครบเวลานะคะ เราสิบห้านาทีแล้วก็มาเปิดครั้งหนึ่งนะคะ เปิดหนึ่งนาทีนะ แล้วก็เช็ดฝา เช็ดฝาทุกครั้งค่ะ ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะครบเวลากำหนดนะคะ ค่ะ ส่วนไฟเราจะใช้ไฟอ่อนๆประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นยกลงจากเตาค่ะ วางให้เย็นสนิทนะคะ ค่ะ นี่ก็เย็นสนิทแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูเนื้อในกันค่ะ ใช้มีดคมๆนะคะ ค่ะ เนื้อในเราก็จะได้ประมาณนี้ ค่ะจากนั้นก็จะมา ผ่าครึ่งค่ะ เนื้อเนียนดีค่ะ ค่ะจากนั้นก็จะมาชิมค่ะ หวานมันกำลังดีค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ